ประวัติชินมินอา นักแสดงชาวเกาหลีใต้ ชินมินอาเกิดเมื่อวันที่ ห้า เมษายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ หรือตรงกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ชินมินอามีเลือดกรุ๊ปโอ เธอมีความสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร ชินมินอาจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยทงกุก เธอเริ่มเข้าสู่วงการตั้งแต่อายุประมาณ สิบสี่ ปี เดบิวต์ครั้งแรกโดยเป็นนางแบบของนิตยสารกิกิแมกกาซีน และเธอก็มีโอกาสได้ถ่ายงานโฆษณาหลายชิ้น ทำให้เธอเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากงานถ่ายโฆษณานี้เองค่ะ และชินมินอาก็ยังได้เล่นมิวสิกวิดีโออีกหลายเพลงเลยนะคะ ชินมินอาเริ่มมีผลงานการแสดงเรื่องแรกคือซีรีส์เรื่อง Beautiful Days ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และในปีเดียวกันนั้นก็มีผลงานภาพยนตร์ในเรื่อง Volcano High เรื่องนี้ทำให้ชินมินอาเป็นที่รู้จักมากขึ้นในฐานะนักแสดง หลังจากนั้นก็มีผลงานการแสดงมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ผลงานโทรทัศน์เด่นๆก็จะมีซีรีส์เรื่อง I Love to Kill เรื่องนี้ชินมินอาแสดงคู่กับเรนนักร้องชื่อดัง และหลังจากแสดงเรื่องนี้ชินมินอาก็ยิ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้นค่ะ และชินมินอายังเคยแสดงคู่กับอีซึงกิด้วยนะคะ ในเรื่อง My Girlfriend is a Gumiho และซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ชินมินอาน่ารักมากๆเลยก็คือเรื่อง Oh My Venus เรื่องนี้เธอแสดงคู่กับโซจีซบ หลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็มีผลงานซีรีส์เรื่อง Tomorrow with You เรื่องนี้เธอแสดงคู่กับพระเอกอีเจฮุน เป็นเรื่องที่น่าติดตามอีกเรื่องหนึ่งเช่นกัน เธอห่างหายจากวงการแสดงไป สี่ ปี และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เธอก็มีผลงานซีรีส์เรื่อง Hometown cha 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 เรื่องนี้เธอแสดงคู่กับคิมซอนโฮ ซึ่งถือเป็นเรื่องแรกที่คิมซอนโฮขึ้นมาเป็นพระเอกเต็มตัวค่ะ Hometown cha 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 เป็นผลงานของผู้กำกับยูเจวอน ซึ่งเป็นผู้กำกับในเรื่อง Tomorrow with You ด้วยนะคะ ในด้านความรักชินมินอาคบหาอยู่กับคิมอูบิน พระเอกรุ่นน้อง โดยทั้งคู่เคยร่วมงานกันจากการถ่ายแบบโฆษณาแบรนด์ Giordano ทั้งคู่เริ่มมีข่าวคบกันตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า และในช่วงกลางปี สองพันสิบเจ็ด ก็มีข่าวว่าคิมอูบิน พักเบรกงานในวงการบันเทิงเพื่อไปรักษาตัวจากมะเร็งหลังโพรงจมูก และชินมินอาก็เป็นคนที่อยู่เคียงข้างและคอยให้กำลังใจเขานะคะ นั่นก็คือประวัติโดยย่อและผลงานของชินมินอา นำมาเล่าสู่กันฟัง ฝากท่านผู้ชมติดตามผลงานของชินมินอา และเป็นกำลังใจให้เธอในทุกๆเรื่องของชีวิตด้วย สวัสดีค่ะ